Pay to Win Top Up เว็บเติมเกมออนไลน์คุ้มค่าทำรายการรวดเร็วภายใน หนึ่ง นาที ผ่านระบบเติมเกมอัตโนมัติ พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีให้เลือกหลากหลายเกมไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือออนไลน์ เกม พี ซี ออนไลน์ ขั้นตอนในการทำไม่ยาก เข้าเว็บเกมของเพื่อนๆเลือกเติมเงิน เลือกเซิร์ฟเวอร์ เลือก ไอ ดี ที่ต้องการเติมเงิน สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินไม่ว่าจะเป็น Razer Gold PIN Razer Gold PIN Wallet วันวันเครดิต สามารถเลือกแล้วกดถัดไป เมื่อเลือกแล้วเลือกยอดที่ต้องการเติมกดถัดไป หลังจากนั้นกดถัดไป ก๊อป ยู อาร์ แอล ไปที่เว็บ Pay to Win เข้าเลือกไอคอนเกมของเพื่อนๆที่ต้องการเติม อย่างเช่น พี ซี ออนไลน์ สามารถเลือกวันวันหรือเลือก Razer ได้ ถ้าเพื่อนๆเลือกวันวันให้มากดที่ยอดที่เลือกเมื่อกี้นี้ แล้วกดวาง ยู อาร์ แอล ใส่โค้ด สิบสามสามห้า กดสั่งซื้อ สแกน คิว อาร์ Code ชำระเงิน รวดเร็วทันใจ Pay to Win Top Up โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พบผมช่องบ่ายสามสิบห้าครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการเขาเรียกว่า หนึ่งวันทำอะไรบ้างกับเกมสามก๊กไร้พ่ายนะครับผม ซึ่งเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเกมแนวผจญภัยผ่านด่านแต่ละด่านไปเรื่อยๆนะครับผม ปกติเราจะเจอก็คือเมื่อเรามีตัวละครนะครับมันจะประจำจุดจบที่ แต่เกมเนี้ยมันจะมีตัวละครที่เป็นสามมิติก็คือเดินไปด้วย มีท่วงท่าในการต่อสู้แต่ละแต่ละด่านแต่ละด่าน แล้วก็จะไม่มี pattern ที่เราต้องแบบหนึ่งต่อหนึ่งต่อหน้ากันวะเนี่ยมันก็จะมีแบบเดินอ้อมข้างเดินอ้อมซ้ายออกมาเนี่ย ซึ่งหนึ่งวันเนี่ยจะทำอะไรบ้างก็คือจะต้องมาดูตามนี้ก่อน ถ้ามันมีจุดแดงๆเนี่ยให้เรากดสามารถเข้าไปรับไปเลยอย่างตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีรับตรงนี้ ก็แสดงว่าเราได้เคยผ่านด่าน อันนี้คือจะเป็นในส่วนของผ่านด่าน ถ้าเกิดว่ารับตรงนี้มันเยอะเกินไปให้มากดตรงนี้ได้เลย มันจะรับทั้งหมดข้างหน้านี้นะครับผม อันนี้คือหนึ่งวันทำอะไรนะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมเป็นกิจกรรมออนไลน์ของเกม เมื่อเราออนไลน์เกมถึงครบเก้าสิบนาทีปุ๊บเนี่ย มันก็จะให้ในส่วนของตั๋วสุ่มขุนพลกลับมานะครับผม เก้าสิบนาทีน่าจะให้ตั๋วสุ่มสองนะครับ อันนี้ห้านาทีเราก็กดรับไปผม ทีนี้ อันนี้จะเป็นจดหมาย จดหมายเนี่ยมันจะเข้ามาทุกวัน จดหมายมันจะมีในส่วนของการ พี วี พี บ้าง จดหมายในส่วนของอัปเดตเกมบ้างครับผม ถ้าเข้ามาให้กดรับทั้งหมดตรงนี้ได้เลยผม แล้วเกิดว่าเราไม่ชอบในส่วนตรงหน้านี้เราก็ลบจดหมายที่ซะประมาณนี้ ในส่วนตรงนี้จะเป็นของสหาย สหายเนี่ยเราก็จะเป็นเหมือนเพื่อนในเกมนะครับผม เราจะมีทั้งแบบทั้งหมดก็คือส่งของไปทั้งหมด แล้วก็รับของมาทั้งหมดในตรงในตรงนี้นะ ถ้ารับของตรงนี้มันก็จะมีแต้มในส่วนตรงนี้ที่ให้กลับขึ้นมาครับผม หลังจากนั้นเมื่อเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปตรงนี้ช้อปปิ้งเจ็ดวัน ล็อกอินเจ็ดวันเนี่ยมันจะให้ของเยอะมากซึ่งวันที่เจ็ดมันก็จะให้ชุดเกราะตรงนี้มาซึ่งเป็นชุดเกราะแดงเป็นชุดเกราะที่ค่อนข้างแพงนะครับผมสามารถเพิ่ม damage ให้กับอ่าตัวละครเราได้เมื่อเราตอนนี้ก็คือเราก็กดรับไปเรื่อยๆตามวันอันนี้ต้องกดนะเพราะว่าของแจกเยอะมาก แล้วต่อไปก็จะเป็นตรงนี้ตรงนี้เป็นภารกิจประจำวันตั้งแต่แรกที่เรามาเล่นครับผมมันจะมีหลายอย่างมากถ้าเป็นกองทัพการหลักการประลองซึ่งราคาไอ้เครื่องราคามันจะเป็นการให้เราซื้อแต่เป็นแต่เป็นทองตรงนี้นะทองตรงนี้ก็คือตรงนี้เขาแจกมาเรื่อยๆดูดิดูเขาแจกมาให้ผม อันนี้คือเล่นฟรีเลยไม่ไม่ได้เติมเลยนะแจกมาฟรีเลยนะถ้ามันมีขึ้นแดงๆให้เรากดมารับได้เลยครับผมแสดงว่าเราเคยทำภารกิจมาแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับผมกดให้มาหมดเลยนะครับผมอย่างเช่นเนี้ยเขาบอกให้ซื้อก็คือแรกเล่นมันจะไว้อ่าเขาเรียกว่าอัปเกรด อัปเกรดขุนพล ราคาอยู่พันห้า ปกติสามพันเราซื้อได้เลยเพราะว่ามันเป็นเพชรที่แจกมานะครับผมไม่ต้องเสียดายครับผมบอกเลยว่าดีมากอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม อันนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าเบิกเบิก เบิกขั้นของขุนพลนะครับผมแล้วก็ซื้อมาเลยเพราะว่าอนาคตได้ใช้แน่นอนนะครับผม ต่อไปทำอะไรบ้างให้สังเกตตรงจุดแดงๆนะครับผมให้ทำอะไรบ้างนะครับผมมันจะมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากที่ตอนนี้ วี พี ถ้าซื้อปุ๊บเนี่ยมันจะให้ตรงนี้มาซื้อเนี่ยไอ้มันก็ใช้เป็นในส่วนของทองแล้วทองแล้วเนี่ยเราก็ได้มาฟรีเหมือนกันเราก็ซื้อไปเลยนะครับผม วี พี สี่ เนี่ยคือยังไม่ได้เติมนะ วี พี สี่ คือเล่นด่านผ่านด่านแล้วมันก็ได้มาเรื่อยๆจนถึง วี พี สี่ นะเกมนี้สายฟรีเล่นสบายมากนะเพื่อนเล่นสบายมาก เช่นนี้กู้คืนนะมาโอเคเรากู้คืนไป มันจะมีกู้คืนก็คือใช้ ทองห้าสิบอะไรประมาณนี้มันก็จะแลกกันไปแต่ทองน่ะได้ฟรีนะ ทองได้ฟรี เราจะมาหมดในส่วนของอยู่ต้นไม้โชคลาภ ต้นไม้โชคลาภเนี่ยมันดีอยู่แต่เราเราเราอย่าเสี่ยงดีกว่า เรากดฟรีอย่างเดียวดีกว่าเพราะต้นไม้โชคลาภมันต้องใช้หินในส่วนของที่เราต้องเติมนะครับผม แต่ดีดีดีแต่ดีต้นไม้โชคลาภอันนี้ตอนนี้ login login อันนี้ login เขาเรียกว่า login ประจำเดือน อันนี้จะเป็น login ประจำเดือนส่วนอันนี้มันจะเป็น login เจ็ดวันซึ่งถ้าหมดเจ็ดวันก็คือหมดเจ็ดวันนะครับผมมันจะให้เราบังคับให้คือให้หมดเจ็ดวัน แล้วนี้จะเป็น login แบบรายเดือนนะครับผมอันนี้บอกว่าเช็คอินครบสามก็จะรับของตรงนี้ไปผม นี้จะเป็น อันนี้จะเป็นในส่วนของภารกิจภารกิจเสริมอ่าภารกิจเสริมนะครับผมการเข้าเกมการทำคะแนนถึง ครับผมเมื่อเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ จะได้ในส่วนของ อ่าอันนี้คือหน้าในส่วนของการทำภารกิจก็คือพยายามกดให้เสร็จเมื่อกดให้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยไปเก็บในส่วนของการท้าทายในส่วนนี้ท้าทายในส่วนตัวนี้มันจะให้ทั้งเงินทั้งหินแล้วก็ชุดเกราะในการเอาไปอัปเกรดขุนพลนะเพื่อนนะ อันนี้สงครามสงครามก็จะเป็น พี วี พี นะสงคราม พี วี พี ตอนนี้แดนดี้รับแดนดี้รับเนี่ยมันจะเป็นเหมือน เอ เอฟ เค แดนดี้รับเราสามารถมากดรับได้เลย กดรับของมันจะได้เยอะมาก กดรับของได้เยอะมากมันจะเป็นเหมือน เอ เอฟ เค ย่อยๆนะครับผมอันนี้คือถ้าเรา อันนี้คือรายรับได้รายรับได้คือคือเราสามารถกดแล้วจะได้ของทันทีโดยที่ไม่ต้องใช้เวลา เอ เอฟ เค นานแต่มันก็ต้องใช้ทองในการซื้ออย่างเช่นนี้เราซื้อปุ๊บ เมื่อกี้เราไปซื้อซื้อศูนย์ใช่ไหมเนี่ยมันขึ้นมาเรื่อยๆคงเหลือสองวันก็คือเมื่อเราเสียห้าสิบปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้นะขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องรอเวลา นิดนึงใช้ใช้หนึ่งร้อยทองนะปุ๊บอ่ะมันก็จะหมดแล้ว นี่ก็จะหมดแล้วไม่สามารถกดได้แล้วก็จะต้องรอให้ตรงเนี้ยมันใช้เวลาอย่างเช่นเนี้ยหมายว่าสามร้อยสิบ สามร้อยสิบเหรียญต่อนาทีก็คือมันจะเด้งขึ้นมาหนึ่งนาทีจะได้สามร้อยสิบเหรียญ เมื่อครบปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยมากดแล้วลงมาตรงนี้ครับผมอันนี้มันจะเป็น ตรงนี้มันจะเป็นเหมือน เอ เอฟ เค นะมันจะ เอ เอฟ เค เหมือนการฟาร์มให้เราประมาณนี้เราก็มากดรับทุกๆวันหรือช่วงที่เราเข้าเกมก็ได้นะครับผมอันนี้มันจะช่วยให้เรามีของแล้วก็มีไอเทมมาอัปเกรดตัวละครนะครับผม นี่ต่อไปเนี่ยเช่นเนี้ยทุกวันเห็นไหมมันจะมีของรางวัลเยอะมากถ้าเราไม่อยากเก็บถ้าเราอยากไม่อยากกดตรงเนี้ยเราก็มากดตรงนี้ มันก็จะเข้ามาหาเราเลย เข้ามาเลย โอเคทีนี้อันนี้ก็จะเป็นแต้มรายวันแต้มรายวันก็จะพากดตรงนี้ให้เราสังเกตตรงนี้กับตรงข้างล่างด้วยนะครับผมว่ามันจะมีแต้มรายวันออกมา ต่อไปเราทำอะไรบ้างใช่ไหมต่อไปก็คือเราก็ไปที่ผ่านด่านต่อนะครับผมผ่านด่านตอนนี้ก็คือ เราจะมีตอนนี้ผมถึงด่านที่สามแล้วนะครับผมเราก็มากดผ่านด่านไปเรื่อยๆถ้ามันขึ้นเมื่อกี้เนี่ยก็แสดงว่า damage เราเกิน หนึ่งจุดห้า เนี่ยเห็นไหม พลัง damage ของเราเกิน หนึ่งจุดห้า มันก็เลยให้ข้ามทันทีโดยที่ไม่ต้อง เล่นกิมมิคแต่เดี๋ยวผมจะพาให้ไปดูเล่นกิมมิคอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะตัดคลิปให้ไปดูเล่นกิมมิคนะ ตอนนี้เราก็กดไปก่อนเพราะว่าเกมน่ะมันค่อนข้างช่วยผู้เล่นในระดับหนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นแจกตัวละครไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการตัดฉาก ครับผมผมบอกเลยว่าโอ้เกมนี้เล่นสบายเล่นเอาไว้เวลาว่างแต่ถ้าเกิดเวลาว่างเยอะเนี่ยก็คือดูดวิญญาณ ถ้าเกิดมันเล่นแบบไปเรื่อยๆเลยดูดวิญญาณ คุณดู สี่ร้อยแปดสิบสอง สี่ร้อยแปดสิบสองเขาเรียกว่าสี่ร้อยแปดสิบสองไอ ไอเขาเรียกว่า stamina เออ stamina แจกเยอะมาก สองร้อยสี่ สองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยแล้วก็หารห้านั่นคือจำนวนของที่ต้องกด ผ่านด่านแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ผมบอกเลยว่ายาวนานมากยาวนานมาก มันเขาคือแบบเขาแจกแบบแจกแล้วไม่พอคือแบบแจก วี พี ด้วยมันโอ้โห เอาแบบเอาใจนักผจญภัยหนักเลย อ่ะ พอมาถึงตรงนี้นะครับผมมันก็จะเป็นด่านบอสด่านบอสเนี่ยจะไม่สามารถบังคับได้ต้องสู้อย่างเดียวอ่ะมาดู มาดูช่วงในการสู้ของบอสนะครับผมอ่ะอันนี้คือเป็นฉากบอสเห็นไหมเพื่อน มันจะเป็นฉากสามมิติเห็นไหม แล้วมันก็จะตีอย่างเงี้ยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะพาไปตัวละครว่าเขาแจกขนาดไหนแจก ยู อาร์ ผมห้าตัวเลยดูดิ เขาแจก ยู อาร์ ผมห้าตัว นี่เพื่อนๆดูข้างล่าง เดี๋ยวเพื่อนๆดูข้างล่าง ยู อาร์ ห้าตัวโอ้โหนี่เห็นไหม แจกเยอะมาก อ่ะโอเคบอส ล้มแล้วอันนี้คือเขาเรียกว่าผ่าน เว็บผ่านเขาเรียกว่า map ที่หนึ่งแล้วกันอ่ะ นี่มันจะมีหมดอยู่ห้าห้าโซน map ที่หนึ่งเราผ่านแล้วเมื่อเราผ่านไปเลยให้เรากดกลับไปที่หนึ่งแล้วเรามากดรับตรงนี้ มันจะได้ของรางวัลกลับมาประจำด่านนะครับผมซึ่งด่านแต่ละด่านที่เราได้สามดาวเนี่ยมันจะมารวมตรงนี้ ถ้าด่านไหนไม่ถึงสามดาวมันก็จะได้แค่สองกล่องอะไรประมาณนี้นะเพื่อน เอออันนี้คือวิธีการเล่นผ่านด่านแล้วก็เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆมันจะมีระดับธรรมดาแล้วก็ยากด้วยนะ เห็นไหม ยากมันก็จะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งยากมันขึ้นขึ้นมาอีกหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าธรรมดามันก็จะประมาณแบบ ชี้ๆหน่อยอะไรเนี่ยอ่ะมาดูตัวละคร ตัวละครที่เขาแจกให้เรานะครับผม เดี๋ยวก็ไปดูตรงหน้านี้ อ่ะ ยู อาร์ ห้าตัวเลยเพื่อนดูดิ ยู อาร์ ห้าตัวเขาแจกเลยนะไม่ใช่เขาแจกคือเขาให้เราไปสุ่ม เขาให้เราไปสุ่มตรงนี้ ตรงนี้คือสุ่มกาชาโรงสุรานะครับผมโรงสุราในสุ่มกาชามันจะมีสุ่มฟรีกับสุ่มสิบครั้งตอนนี้เรามีสิบสองใช่ไหมอ่ะเราจะลองมาดูสุ่มฟรีกันก่อน อ่ะสุ่มฟรีถ้าใบอย่างนี้คือเกลือ เกลือ อ่ะนี่เราจะมีสุ่มฟรีสิบเอ็ดใช่ไหมเรามาดูสุ่มฟรีเราจะได้อะไรไหมปุ๊บ อ่ะอันนี้เกลือหมดนะครับผมถ้าถ้าเกิดว่ามีเขาเรียกว่าตัวดีตัวตัวแบบ แรดีๆอ่ะมันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับตรงนี้ให้เป็นว่าเกลือนะครับเพื่อน โอเคอันนี้คือการสุ่มขุนพลตรงนี้นะครับผมนี่ก็ อ่าเราจะมาดูในส่วนของ อ่าการอัปเกรดชุดนะครับผมก็คือเราสามารถเลือกตัวละครที่เราจะอัปเกรดได้ ครับผมซึ่งแต่ละตัวละครจะมีเสียงพากย์ของแต่ละตัวต่างกันไปนะครับผม ตรงนี้เราต้องกดตรงนี้เพิ่มพลังทั้งหมดนะครับผมมันจะให้ปุ๊บเนี่ยมันจะอัปเดตทั้งหมดเลย อัปเดตทั้งหมดเลยถ้าเราอยากเปลี่ยนชุดเราก็กดตรงนี้มันจะเปลี่ยนชุดนี่นะจะเปลี่ยนชุดมาให้ พอเปลี่ยนชุดเสร็จเราอยากอัปเดตต่อ อัพพลังต่ออัพได้เลยประมาณนี้อันนี้คือการอัพชุดนะเพื่อนนะ ทีนี้ วิธีการก็คือเมื่อเราอัพชุดไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็จะมาพัฒนาตัวละครด้วย พัฒนาตัวละคร ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้นะพัฒนาตัวละคร แล้วเราก็มาอันนี้อันนี้คือจะเป็นหน้าของเลเวล เลเวลตรงนี้มันจะไม่สามารถอัพเกินในส่วนของเวลตัวละครก็คือเวลตัวละครของเราเนี่ยสามสิบสอง เราจะไม่สามารถอัพตัวละครตรงนี้ให้เป็นเลเวลห้าสิบหรือสี่สิบได้มันจะตันแค่สามสิบสองอ่านดูนะเห็นไหม มันจะตันแค่สามสิบสองเราจะไม่สามารถเพิ่มได้ดังนั้นถ้าตัวละครถ้าเลเวลของ ไอ ดี หรือว่าไออ่าเลเวลของตัวละครของเราหลักนะมันเลเวลเท่าไหร่ขุนพลก็จะเลเวลเท่านั้น ทีนี้อันนี้คืออาการอัพขั้น อัพขั้นคือการอัพ จาก อ่าสีฟ้า ขอบขอบข้างหลังนะเป็นสีฟ้านะจะเป็นสีอื่นประมาณนี้มีอัพดาวอัพดาวก็คือมีทั้งหมดห้าดาวก็คือเราจะต้องมีเศษในส่วนตรงนี้นะครับผมมีเศษคือเราต้องเปิดตัวนี้ซ้ำได้เพื่อจะอัพดาวนะครับผมแล้วก็ทักษะทักษะก็คือ skill skill เนี่ยมันจะปลดล็อกตามขั้นสีใช่ไหม สู่สีฟ้าเงินสามก็คือขั้นตรงนี้ ถ้าขั้นเงินตรงนี้เนี่ยมันจะถึงจะปลดล็อก skill พวกนี้ได้นะครับผมแล้ว skill ดูดีอย่างเยอะ skill อย่างเยอะอันนี้ฝึกฝึกฝนฝึกฝนจะเป็นการเพิ่ม status ตรงนี้นะครับผมอ่ะมาดูกัน สมมุติว่าผมจะอัพทั้งหมดสิบครั้งนะมันจะมี อ่าเขาเรียกว่าดังโงะอยู่ประมาณตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณหมื่นเก้าผมอัพสิบครั้งมันใช้ห้าพันปุ๊บ ปุ๊บ มันจะเป็นการเพิ่มค่า status ขึ้นมา เห็นไหม จากหมื่นห้าใช่ไหมจากพันห้าใช่ไหมเอาดูนี่พันห้าศูนย์เจ็ด นะพันห้าหนึ่งห้ามันจะเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆอันนี้คือการฝึกฝนครับผมซึ่งใช้ดังโงะตรงนี้ในการอัปเกรดนะครับผมเราก็ทำแบบนี้กับตัวละครทุกๆตัวละครนะครับผมเพื่อให้เราเก่งแล้วก็เราไปสู้ด่านอื่นๆได้นะครับผม เรามาดูว่าอีกครั้งหนึ่งก็คืออันนี้จะเป็นการอัญเชิญ อัญเชิญตรงนี้ก็คือเมื่อเราผ่านด่าน ผ่านด่านตรงนี้ เมื่อเราผ่านด่านตรงนี้นะครับผมผ่านด่านตรงนี้ มันจะให้ใบสุ่มมาอีกด้วยเห็นไหมดูดิ พวกเขาแจกดิสุ่มแต่ละสิบเลยเห็นไหมแล้วก็กดรับไปเดี๋ยวผมพาไปกดสุ่มอีกทีนึงดูดิ เขาแจกเลยไหมด่านแต่ละด่านที่เราผ่านเขาจะแจกทีละสิบทีละสิบทีละสิบแล้วเยอะมากดูดิโอ้โหไม่ไม่โอ้โหบอกเลยเล่นสนุกมาก เล่นสนุกมาก โอเคเพื่อนๆวันนี้ก็ช่องบ่ายสามสิบห้านะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม ในการ อ่าเขาเรียกว่า แนะนำใช้ ทำอะไรบ้างในหนึ่งวันกับสามก๊กไร้พ้ายนะครับผม เราก็จะมาสุ่มกันอีกสิบใบก่อนจากกันไปนะครับผม แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผมที่มาสนับสนุนนะครับผมในการทำคลิปนี้แนะนำให้กับเพื่อนๆไปลองเล่นกันสนุกๆนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณ iHAVEFiLM แบรนด์ฟิล์มกระจกกันรอยคุณภาพสูงจากพี่เปา iHAVECPU มีสองแบบหนึ่งฟิล์มกระจกกันมองเอาไว้ป้องกันข้อมูลเอาไว้ป้องกันรหัสผ่านมือถือของเราให้ดีมากเลยครับผมแล้วก็แบบที่สองคือฟิล์มกระจกแบบใสนะครับผมแข็งแรงทนทานพี่เปาฟิล์มมากกว่าฟิล์มคือการป้องกันและก็มาแล้วนะครับผมมาแล้ว iHAVEFiLM มาแล้วและก็มีแล้วนะผมฟิล์ม iPhone สิบเจ็ด ที่รอคอยนะครับผมมาแล้วครับผมสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ใต้ลิงก์ description ของคลิปนี้ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับวันนี้ช่องบ่ายสามสิบห้าก็ขอขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมก่อนจากกันไปเราก็จะมาสุ่มนะครับผมอีกครั้งดูว่าเราจะได้ของ rare หรือตัว rare หรือ ยู อาร์ ไหมนะครับผมไปเลย อ่าเกลือ โอเคสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับผม